วันนี้เรามาปลูกต้นไม้ในเข่งกันครับผมนะ น้องนั้นอยู่ในกระถางมานานแล้วครับนะนี่ต้นนี้สวยๆแบบนี้ครับ สยามไดมอนด์ครับผมนะ เป็นโกสนโชว์ไม้โชว์ใบนะสีสวยๆแบบนี้ครับผมนะ ใครที่สนใจโกสนก็ดูนี่เลยทีเดียวครับ ใครที่เลี้ยงโกสนอยู่นะครับผมนะ ไม้โชว์ใบสีสวยงามครับนะ จากกระถางครับเรามาเปลี่ยนเป็นตะกร้าครับทำไมต้องเปลี่ยนเป็นตะกร้าล่ะนายหัว เพราะว่าน้องนั้นชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะครับผมการระบายน้ำได้ดีครับนี่เราต้องใช้ใบก้ามปูหมักนะครับ กับมะพร้าวสับนะครับ เป็นมะพร้าวสับเล็กเอานายหัวไม่แช่มะพร้าวเลยเดี๋ยวนี้ไม่แช่แล้วครับ เพราะว่าเราไปสวนใหญ่นะครับ หลายๆคนนั้นบอกว่าไม่ต้องแช่แล้วนายหัวนะผสมกันได้เลยเรื่องนี้การันตีแน่นอนฮะทุกสวนนะครับ ผมนะไม่แช่มะพร้าวสับอ้าวก่อนอื่นเราต้องรองมะพร้าวสับลงไปก่อนนะครับ ในตะกร้าแบบนี้ครับนะอ้าวแล้วเราก็คนนะครับให้มันนั้นเกลี่ยหน่อยนะอ้าวนี่หาที่วางก่อนครับผมนะ มะพร้าวสับนะครับ เราก็ต้องดูครับว่ามะพร้าวสับนะ ตอนนี้ถ้าหากว่าเข่งเราไม่ใหญ่มากครับ ให้เรานั้นใส่ มะพร้าวสับเล็กไปนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นกระถางใหญ่ๆพี่น้องครับ ใช้กระสับไม้พร้าวสับใหญ่ได้เลยนะ แล้วนี่นายหัวนะครับ ใส่ อะไรนะกระถางรองก้นด้วยนะครับ กันยุบกันยุบนะพอดินยุบเนี่ยจะทำให้รากของเราไม่ยุบตามครับผมนะไม้ยังเซ็ตตัวได้ดีดูรากสิครับ รากเยอะเสียขนาดนี้ครับ ผมไม่เปลี่ยนกระถางได้อย่างไรครับต้นนี้ก็ใช้เวลาเป็นปีเลยทีเดียวครับผมนะอ่ะนี่เกียร์หน่อยครับกระตุ้นรากกระตุ้นรากรากสีสวยเลยทีเดียวครับนะยังขาวนวลผ่องอยู่เลยฮะนะอ้าวนี่เขาพร้อมที่จะต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับ ผมนะแต่นายหัวนั้นใช้เข่งครับนะปลูกต้นไม้ในเข่งครับ แล้วไม้จะสวยไม้จะงามไม้จะโตไม้จะเลิศนะฮะนะอ้าวมาครับมาเปลี่ยนพร้อมๆกันไปครับพี่น้องครับนี่กดลงไปหน่อยฮะให้ฐานมันได้แข็งแรงครับผมนะ อ่ะใส่ดินลงไปครับผม ตอนที่เราใส่ดินนะครับ เราต้องจับไว้ให้แน่นนะครับเพื่อให้เขานั้นได้อยู่ตรงกลางครับนี่อ่ะดูครับนะเราก็จับดินใส่ลงไปแหมทุลักทุเลงหน่อยนะฮะนี่ นะแล้วการใส่ดินนะครับ ผมนะด้านข้างเนี่ยเราต้องอัดดินให้แน่นๆครับผมนะเพื่อที่จะไม่ให้ไม้ของเรานั้นในอนาคตโค้งไปเคงมาครับนะเอามือไม่พอใจฮะใช้กระถางเลยดีกว่านะจับใส่จับใส่เข้าไปครับผมแล้วทำไมนายหัวทำแบบนี้ล่ะเอาออกมาก็สิ้นเรื่องนี่นายหัว <laughs> เอานะความยุ่งยากครับนะ เราก็ต้องมีบ้างครับนะเอานี่ฮะใส่เข้าไปครับผมนะใช้มือฝั่งนี้ครับ นี่อ่ะมา จับโค้งฮะอยากให้มันโค้งไปโค้งมาครับ แล้วก็อ่ะตักต่อเลยทีเดียวนะครับ กับต้นไม้สวยๆแบบนี้ครับ นี่อ่ะมาเราก็ นี่ดูต้นฮะสวยแค่ไหนครับผมนะเอาออกจากกระมังดีกว่าฮะยากนะมาใส่แบบนี้ดีกว่าอย่าลืมนะต้องอัดด้านข้างนี้ให้แน่นครับเพื่อไม่ให้ดินของเรานะครับทะลักออกทางตะแกรงนะครับผมนะนี่ตะกร้าตรงนี้ครับเขาจะมีรูนะเห็นต่างประเทศไหมครับเขาจะใช้วัสดุนะเวลาอ้อมล้อมต้นไม้เนี่ยมาหรือปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับเขาจะมีรูพุนด้านข้างเพื่อระบายอากาศครับการระบายอากาศได้ดีนะรากจะเดินได้ดีครับแต่ถ้าอากาศระบายไม่ดีครับน้ำนะเยอะแล้วโคนจะเน่าได้ถ้าแบบนี้ครับการันตีว่าใบไม่ร่วงใบไม่หล่นนะครับแล้วไม้จะสวยให้คุณแน่นอนครับนี่ฮะนะทำแบบนี้ครับผมกับไม้สวยๆแล้วไม้จะโตไวครับพี่น้องครับการใส่ปุ๋ยนะครับผมนะนายหัวก็มีปุ๋ยนะเร่งสีให้ต้นไม้เพื่อให้ไม้ของคุณนั้นสีสวยครับผมนะสีสวยนี่นะกิโลกรัมละ80 บาทค่าขนส่ง40 บาทนะฮะนะแต่ถ้าซื้อพร้อมกับต้นไม้นี่ไม่มีค่าส่งพี่น้องอ้าวนี่ฮะใส่เข้าไปแบบนี้หลังจากที่เรานะครับผมนะเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับประมาณ1อาทิตย์นะค่อยให้ปุ๋ยพี่น้องครับนะไปกระตุ้นรากอีกทีหนึ่งนะครับผมนะหลังจากเราปลูกแบบนี้แล้วครับรดน้ำให้ชุ่มเลยทีเดียวครับนะ 2-3 วันค่อยรดให้อีกทีครับทำไมล่ะนายหัวรดวันแรกแล้ววันที่2ไม่รดอีกเหรอวันที่2ไม่ต้องรดครับผมนะเพราะว่าเรานั้นให้เขาชุ่มแล้วครับนะเขาสะเด็ดน้ำแล้วคราวนี้รากเดินดีนะครับผมอ้าวใครว่าดีใครว่าสวยใครว่าเด่นนะครับยังไม่กดติดตามก็กดติดตามครับผมนะใครที่ยังไม่แชร์ก็แชร์ให้นายหัวด้วยจะขอบพระคุณอย่างยิ่งนี่เอาคลิปดีๆเอาวิธีการทำดีๆแบบนี้มาฝากครับนะแล้วรอบหน้ามีอะไรอีกเราก็มาดูกันครับวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับผมนะบ๊ายบายครับ